ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SR Car Review และวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆ มานำเสนอให้ทุกคนได้ชม นั่นก็คือ Mitsubishi Jeep J5 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดยนตรกรรมแห่งความแข็งแกร่งและทรงพลัง J5 รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย ฟีเจอร์ล้ำเทคโนโลยีและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยตัวจริง หรือเพียงแค่ชอบรถที่ดูเท่ แข็งแกร่งและพร้อมใช้งาน J5 2025 คันนี้ก็นับว่าคู่ควรกับการจับตามอง เราจะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของรถคันนี้ ตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะราคาและฟีเจอร์ใหม่ๆที่คุณไม่ควรพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือรูปลักษณ์ที่บึกบึน หน้ารถมีความดุดันอย่างชัดเจนกระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำด้านและโครเมียม เพิ่มความรู้สึกแกร่งและล้ำสมัย ด้านข้างของโลโก้มิตซูบิชิมีไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมพร้อมไฟ DRL รูปทรงโฉบเฉี่ยวเส้นคมดุดันเสริมบุคลิกของรถให้ดูเป็นนักล่าทางฝุ่นที่ทันสมัย ตัวถังของรถยังคงความเหลี่ยมแบบจี๊ปเอาไว้พร้อมเส้นสายที่ดูทันสมัยและแอโรไดนามิก บังโคลนทั้ง 4 ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นพร้อมวัสดุครอบกันกระแทกสีดำด้านที่ทนทาน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วพร้อมยางแบบออฟโรดทำให้ดูพร้อมลุยเต็มที่ ความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ช่วยให้ขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้มั่นใจยิ่งขึ้น ด้านท้ายของรถมาพร้อมฝาท้ายทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ และยางอะไหล่แบบติดตั้งด้านหลังที่เป็นเอกลักษณ์ของจี๊ปไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมกรอบสีรมควันดูล้ำสมัยพร้อมท่อไอเสียคู่ที่แสดงถึงความดุดันแบบรถสมรรถนะสูง ราวหลังคาและบันไดข้างมีมาให้จากโรงงาน ช่วยเพิ่มฟังก์ชันโดยไม่ลดความเท่ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ภายในของ Mitsubishi Jeep J5 2025 ได้รับการออกแบบมาเพื่อเน้นความสะดวกสบายและความทนทาน วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงทั้งพลาสติกแบบ soft touch หนังเทียมคุณภาพดีและอลูมิเนียมขัดเงาที่นั่งรองรับสรีระได้ดีนั่งสบายทั้งระยะทางใกล้และไกล โดยเฉพาะเบาะหนังรุ่นท็อปที่มีฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth คำสั่งเสียงและการเชื่อมต่อไร้สายต่างๆ หน้าจอคมชัดตอบสนองไวใต้จอมีปุ่มควบคุมแอร์และระบบขับเคลื่อนที่ใช้งานง่ายและปลอดภัยขณะขับรถ หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ระบบนำทางและมุมเอียงขณะลุยออฟโรดพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันและ paddle shift สำหรับเกียร์อัตโนมัติ ผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง หลังคาทรงกล่องช่วยเพิ่มพื้นที่ศีรษะ พื้นรถเรียบและประตูเปิดกว้างเข้าออกสะดวกเบาะหลังปรับเอนได้เล็กน้อยมีที่เท้าแขนและช่องวางแก้วรวมถึงช่องแอร์และพอร์ตชาร์จไฟแยกให้ผู้โดยสารตอนหลัง การเก็บเสียงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ถึง 600 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงจะได้พื้นที่เกือบ 1,400 ลิตรเหมาะมากสำหรับครอบครัวหรือสายเดินทางไกลคุณสามารถใส่สัมภาระต่างๆ ได้อย่างสบายเช่นกระเป๋าเดินทางเต็นท์หรือจักรยาน ทางด้านขุมพลัง Mitsubishi Jeep J5 2025 มีให้เลือก 2 รุ่น คือเครื่องยนต์เบนซิน MIVEC 2.4 ลิตร 165 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์ CVT แล้วแต่รุ่นย่อย แต่ถ้าคุณต้องการความแรงและสมรรถนะเต็มรูปแบบ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร 190 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 430 นิวตันเมตร จะไม่ทำให้คุณผิดหวังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่ให้คุณเลือกโหมดการขับได้ทั้ง 2H CH CHLC และ CLLC ระบบช่วยลงทางลาดชันดิฟหลังล็อกได้ระบบควบคุมการลื่นไถลและโหมดการขับในพื้นที่ขรุขระทำให้ J5 พร้อมลุยทุกสภาพภูมิประเทศ บนถนนปกติ J5 ก็ยังขับดีเกินคาดระบบกันสะเทือนปรับมาให้ขับสบายแต่ยังมั่นคง เข้าโค้งดีขึ้นเบรกแม่นและให้ความมั่นใจมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 10-12 กิโลเมตร ลิตรสำหรับรุ่นเบนซิน และ 13-15 กิโลเมตร ลิตรสำหรับดีเซล ซึ่งถือว่าประหยัดในกลุ่ม SUV แบบนี้ถังน้ำมันขนาด 70 ลิตร รองรับการเดินทางไกลได้ดี ในด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย J5 2025 มาพร้อมฟีเจอร์ระดับ High-End เช่น Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์จอด และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA มีถุงลมนิรภัย 6 ใบ ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบป้องกันลื่นไถล Smart Key พร้อมปุ่มสตาร์ท รีโมทสตาร์ทผ่านแอปมือถือและระบบติดตามรถ Adventure Pack เพิ่มอุปกรณ์เสริมเช่นเต็นท์หลังคา snorkel และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถสำหรับสายลุย ราคาจำหน่ายแบ่งเป็น 3 รุ่นย่อยได้แก่ GLX GLS และ GT รุ่นพื้นฐาน GLX เริ่มต้นที่ประมาณ 1.15 ล้านบาท รุ่น GLS ประมาณ 1.3 ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อป GT เครื่องดีเซลพร้อมระบบขับเคลื่อนเต็มรูปแบบจะอยู่ที่ราวๆ 1.5 ล้านบาท ราคาอาจเปลี่ยนตามภาษีและโปรโมชั่นของแต่ละพื้นที่ คู่แข่งหลักๆของ J5 ได้แก่ Toyota Fortuner Ford Everest และ Isuzu MU-X แต่ J5 มาในราคาที่คุ้มค่าพร้อมรูปลักษณ์ใหม่สมรรถนะลุยได้จริง และเทคโนโลยีล้ำๆถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในกลุ่มนี้ สรุปแล้ว Mitsubishi Jeep J5 2025 ไม่ใช่แค่รถลุยธรรมดาแต่มันคือ SUV ที่ตอบโจทย์ได้ทุกด้านทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความพร้อมสำหรับการผจญภัยใครที่มองหารถลุยแบบสไตล์ Jeep แต่มีความทันสมัยครบเครื่อง J5 คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความแกร่งใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและออฟโรด ลองพิจารณา J5 2025 ไว้ในลิสต์ของคุณแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงเริ่มหันมาสนใจมัน จบรีวิววันนี้ของ Mitsubishi Jeep J5 2025 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม SR Car Review เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดและข่าวสารรถยนต์ก่อนใครแล้วคุณและคิดอย่างไรกับ J5 คันนี้ ชอบฟีเจอร์ไหนที่สุด คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยครับทุกคน